นี่ฮะเซฟเกมจริงๆนะครับผม End of the Line นะครับวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบ นะครับ เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel E G S X วัน กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่แอดเนี่ยนะฮะหายไปประมาณสักสามวันนะโอ้โหทุกคนคิดถึงนะฮะไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยววันนี้เนี่ยแอดจะมาสอนวิธีการลงเซฟเกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับเกม GTA SAN นะครับจำได้ว่าแอดเนี่ยเคยสอนลงเซฟเกมไปหลายคลิปอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะได้เซฟเก่าๆที่แอดเคยสอนลงเนี่ยเดี๋ยวแอดจะลองรวบรวมคลิปเหล่านั้นเนี่ยแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ทางด้านล่าง description นะครับผมก็สามารถไปดูได้ซึ่งชื่อเซฟเกมนี้นะครับมีชื่อว่า God of San Andreas สอง นะครับมันจะเป็นเวอร์ชันสอง และแอดจำไม่ได้ว่าแอดเคยสอนลงเวอร์ชันหนึ่งหรือเปล่านะแต่ว่าจำได้แค่เวอร์ชันสองนี่แหละที่มาลงในวันนี้มาเดี๋ยววันนี้แอดพาไปดูกันว่าในเซฟเกมตัวใหม่ตัวนี้นะครับมีอะไรบ้างแอดบอกได้เลยว่าเป็นตัวใหม่จริงๆนะเพราะว่ามันลงเมื่อ สองพันยี่สิบ นี้เองนะครับแล้วก็เมื่อไม่นานนี้เองเป็นเซฟเกมใหม่เลยนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับเราจะมาดูกันก่อนว่าเซฟเกมตัวนี้เนี่ยมันมีจริงอย่างที่แอดว่าหรือเปล่านะครับ นี่ฮะเซฟเกมจริงๆนะครับผม End of the Line นะครับวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบ นะครับเวลา ห้าทุ่มสี่สิบเอ็ดนาทีห้าสิบแปด วิแอดบอกเลยว่านี่คือเซฟเกมใหม่ล่าสุดจริงๆนะครับ สองพันยี่สิบ เมื่อสิ้นปีที่ผ่านมานี่เองบางคนก็บอกว่าโอ้ยแอดไปเอา mod เก่ามาใช่ไหมแอดไปนู่นไปนี่ไม่ใช่นะครับผมอันนี้เนี่ย สองพันยี่สิบ ตัวใหม่แน่นอนเดี๋ยวเราไปรีวิวกันว่ามีอะไรบ้างในเซฟเกมตัวนี้นะครับอันดับแรกเลยเกาะเต็มเลือดทะลุหลอดนะครับไอ้เลือดทะลุหลอดเนี่ยแอดก็เคยสอนทำไว้เช่นกันนะครับว่าอยากให้หลอดเลือดมันยาวๆเฟื้อยแบบนี้เนี่ยแอดทำยังไงแต่บอกเลยว่าคลิปนั้นเนี่ยโอ้โหแอดอายเสียงตัวเองมากเลยว่ะเพราะว่ามันทำเมื่อสองปีก่อนครับอาจจะ สองถึงสาม ปีได้แล้วนะครับสมัยคอมแอดแบบคอมกากๆเลยคอมแอดสมัยก่อนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแอดก็อยากกลับไปทำเหมือนกันนะแต่ว่าขอคิดดูก่อนแล้วกันนะครับว่าจะกลับไปทำไหมเพราะว่ามันนานแล้วมันเยอะด้วยนะครับผมตัดต่อละนาวกันแน่นอนนะครับต่อไปครับผมเงินเนี่ยมีเก้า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 ตันแน่นอนนะครับเงินแบบว่าเต็มพิกัดซื้อได้ทุกอย่างในเมืองแอดคิดว่าเงินอาจจะไม่ลดด้วยนะครับก็คือว่าเงินเนี่ยมันตันอยู่แล้วแหละถูกต้องแต่เพียงแต่ว่าเวลาซื้ออะไรเนี่ยเงินเนี่ยอาจจะไม่ลดนะครับอาจจะค้างอยู่เก้าเก้าเก้านี้เลยก็เป็นได้นะครับผมต่อไปเดี๋ยวแอดพาไปรีวิวเอออันไหนค้างเข้าวอลบอร์ดวะตรงนี้ป่ะ อ่าโอเคเดี๋ยวแอดจะพาไปดูเครื่องแต่งตัวนะครับผมว่าเครื่องแต่งตัวจะมีอะไรบ้างดูซิว่าเขาซื้อเสื้อไว้ให้ครบหรือเปล่าเสื้อ special รวมถึงเสื้อต่างๆในเมืองนะครับ special มีไหม special มีไหมกดผิดแน่ๆเลยนั่นไงโอเคเดี๋ยวกลับเข้าไปใหม่นะครับผมอ่านี่ไงเสื้อ special มีครับผมมีแทบทุกแบบเลยมั้งเนี่ยอันนี้ชุดหมอป่ะอ่า medic อ้าวมีชุดหมอด้วยเออเซฟนี้เจ๋งว่ะชุดหมอแบบนี้นี่เซฟก่อนๆแอดนี่น่าจะไม่มีนะครับผมเซฟ special ก่อนๆของแอดน่าจะไม่มีนะครับอ่าเดี๋ยวแอดลองไปดูอีกซิมีชุดอะไรอีกบ้างไหนชุดสนามแข่งมาชมซิ โอ้ยแอดติด จี ที เอ V บ่อยเว้ยจำปุ่มกดอะไรไม่ค่อยได้เลยเล่นหลายเกมเกิน อ่ะอันนี้เป็นชุดนักแข่งนะครับผมดูซิมีอีกกี่ชุดให้แอดมารีวิว พริมสูตรชุดอะไรวะ ชุดอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวกับชุดเศรษฐีเพย์บอยดูซิมีชุดอะไรอีก อันนี้คือรีวิวแค่ชุด special นะครับผมอันนี้ชุดตำรวจใช่ไหม เออไว้เจ๋งว่าอันนี้เนี่ยเขาทำภารกิจให้ครบเลยนะทุกอย่างเลยตั้งแต่ภารกิจแบบว่าในรถพยาบาลภารกิจรถตำรวจนะครับโอ้โหเขาทำมาครบจริงๆมามอนมอนนี้ ไหนกูเปอร์ชุดอะไรวะเนี่ย นี่มันทักซิโดไหมเนี่ยอืมเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนดูซิมีชุดอะไรอีกแอดจะรีวิวให้ละเอียดเลยละกันนะเรื่องชุดเพราะว่า มันคงไม่มีรายละเอียดอะไรมากนะครับผม โอ้อันนี้ชุดชาวไร่โอ้โห ซี เจ ชาวไร่โอ้โหไอคนเล่นเซฟเกมนี่มันก็ทำหลายอย่างในเกมจริงๆนะแล้ว สองพันยี่สิบ ซะด้วยไม่ใช่เซฟเกมเก่าเลยนะครับดูซิชุดสุดท้ายจะเป็นอะไร กิมสูตรไอไอชุดไอโมงนี่ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหชุดเข้าผับหรือเปล่าเนี่ยเอาเปลี่ยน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 ทุเรศอย่างนี้ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเปลี่ยนใส่ชุดตำรวจแล้วกันนะแอดชอบชุดเท่ดีชุด cop นะครับใส่ออกมาเลยเดี๋ยวไปดูกันว่าด้านนอกเนี่ยเซฟเนี่ยเขาจะซื้ออะไรไว้เท่าไหร่ซื้ออะไรเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับผมอ่ะออกกันเลย อยู่ไหนเนี่ยอ๋อยมันซื้อที่ร้านเวนตูรัสนี่ว่า โอ้โหถึงว่าละมันหรูๆซื้อในคาสิโนเลยเหรอ ไงเงินเยอะมันก็ไม่แปลกหรอกนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ไงโอ้โหซื้อที่ร้านเวนตูรัสหมดเลยทุกหลังเลย โอ้โหรวยเหมือนกันนะเนี่ยซื้อเซฟซื้อบ้านซื้ออะไรทุกหลัง ที่อยู่ในเมืองเลยโอ้โหเนี่ยซื้อหมดเลยไม่มีบ้านว่างเลยฮะ ซื้อทุกหลัง โอ้โหแล้วก็ปลดล็อกร้านพิซซ่าปลดล็อกโรงเรียนปลดล็อกนู่นปลดล็อกนี่หมดเลยแล้วก็ทำภารกิจแก๊งด้วยอ่าอย่างนี้มันก็เจ๋งก็ดีเนี่ย ทำภารกิจแก๊งทำอะไรหมดเลยนะครับผม แก๊งเขียวครองพื้นที่ตามที่แอดคิดไว้เลยเป๊ะเลยนะฮะอันนี้สัญลักษณ์อะไรวะเนี่ย ดี เอส เอ้ยสัญลักษณ์อะไรวะปกติมีด้วยเหรอ ไรเดอร์อ๋อสงสัยจะเป็น bug ฮะแล้วไรเดอร์มาอยู่ในขอบ map ปะเนี่ยเดี๋ยวแอดพาไปดูว่าท่าเตะเป็นไงวะท่าเตะอ๋อนี่มันท่าเตะนักมวยด้วยท่าเตะในเมืองร้านเวนตุรัสนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยท่าพิเศษของ ซี เจ นะในการต่อยมวยจะมีทั้งหมดสี่ระดับนะครับก็คือระดับแบบแก๊งสเตอร์แบบมาแรกๆเลยก็ต่อยทีอะไรปกตินะครับผมต่อไปก็จะเป็นมวยแบบมวยสากลปกตินะฮะแบบมวยนิดๆหน่อยๆแล้วก็มีคาราเต้แล้วก็มีแบบมวยเถื่อนแบบนี้ฮะเป็นมวยแบบนี้เลยอ่าเดี๋ยวแอดทำให้ดูว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวทำกับพี่เอลวิสเพสลีย์ดีกว่านี่มึง wannabe เอลวิสนี่นะอืมโอ้โหมัน wannabe เอลวิสนี่หว่าเนี่ยต่อยแม่งตายเลยโหดจริงๆเลยนะเนี่ยมันโอ้โหใส่ชุดตำรวจอยู่ด้วย นี่ฮะซึ่งไอ้ท่าแบบนี้ในเมืองร้านวิตูรัสเนี่ยนะครับจะทำให้ damage เนี่ยแรงมากยิ่งขึ้นก็คือต่อยแบบตายไวขึ้นอ่ะ เอช พี เนี่ยจะหมดไวขึ้นกว่าปกตินะกว่าท่าทุกท่าที่เคยฝึกมาเลยถ้าเป็นคาราเต้เนี่ยเตะแทบตายฮะไม่รู้จะเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูซิว่าใน save เนี่ยมันจะมีอะไรให้เราเล่นอีกบ้างนะครับ save เกมผ่านแล้วอาวุธเอออาวุธนะครับเดี๋ยวพาไปดูอาวุธดีกว่ามีหมัดนะครับปืนพกกระสุนเต็มนะกระสุนนี่แบบว่าตันเลยนะครับผมเก้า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 เลยทีเดียวเชียวแล้วก็มีลูกซองคู่อ๋อนี่มาลง Hitman สูตรด้วยนี่หว่าเนี่ยแสดงว่าค่า status เต็มนั่นไงโอ้โห ค่า Respect เต็ม ค่าอาวุธ skill เต็ม stamina ก็เต็มด้วยนะครับ กล้ามเนื้อเนี่ยยังไม่เต็มนะ กล้ามเนื้อนี่ยังไม่ถึงครึ่งเลย ความอ้วนไม่มี sex appeal เต็มนะฮะ การดูดทางเพศ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครตัวนี้เนี่ยมันอาจจะดูแบบว่ากล้ามเนี่ยปกติเหมือนกล้ามสไปเดอร์แมนนะครับ มันยังไม่ใช่กล้ามแบบเดอะร็อกกล้ามแบบกัปตันอเมริกาที่มันจะแบบใหญ่ๆยักษ์ๆแบบนั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องไปเข้ายิมนะแล้วก็ออกกำลังกายบ่อยๆ แล้วก็เรื่องความอ้วนเนี่ยไม่มีเลย เพราะว่ามันมีกล้ามอยู่นะฮะ ตัวละครก็แบบว่าก็ปกติดีอ่ะ เออ ส่วนทรงผมก็ทรงผมเหมือนรอดอเลยไป <laughs> ทรงผมกินเกรียน อ่ะสำหรับวันนี้มีอะไรรีวิวอีกไหมปืนเกราะอะไรครบแล้วนะครับ ส่วนรถเนี่ยตาม checkpoint ที่บ้านนะฮะโรงรถน่าจะมีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปหาดูกันเองนะครับว่ามันจะมีที่ไหนกันบ้าง แต่แอดเนี่ยเท่าที่คิดดูนะ ก็คือไม่ต้องหาก็ได้อะจริงๆ ลง mod จากช่องแอดไปเนี่ยมีทุกอย่างในเกมอะนะครับผมส่วน stamina อะไรก็เต็มแล้วนะครับก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเงินก็มีพร้อมเล่นพนันทุกอย่างนะครับผมเอาละฮะแล้วก่อนจากกันไปนะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องลุงหนวดอาคิตาพารวยด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นเกมสล็อตนะครับรวมถึงเกมอื่นๆที่สามารถเล่นได้สร้างรายได้ได้จริงด้วย จากการเล่นเกมนะครับก็สามารถเข้าไปในช่องลุงหนวดอาคิตาพารวยได้เลยนะครับสามารถไปสอบถามนะครับวิธีการสมัครสมาชิกอะไรต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดเนี่ยจะทิ้งลิงก์ช่องของเขาไว้ให้นะครับผมเผื่อคุณผู้ชมสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยเอาละฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมแล้วเจอในวิดีโอตัวต่อไปครับวิดีโอนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ